Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่อย่างมีพลังกับโค้ชจิ๊บนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหัวข้อนั้นจะต้องเป็นหัวข้อที่สุภาพสตรีทุกคนสนใจ เพราะหัวข้ออย่างที่ทุกท่านได้อ่านนะครับ วันแห่งการเป็นผู้หญิงที่โลกรัก ผู้หญิงที่โลกรักนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้หญิงที่โลกรักสำหรับผู้หญิงนะ ง่ายมาก ง่ายจนคุณมองข้าม <laughs> ง่ายจนคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ ถามว่าทำไม ชีวิตของเราทุกวันนี้นะฮะในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีความเท่าเทียมที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆคือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อดีตผู้ชายเคยทำแต่ปัจจุบันผู้หญิงสามารถทำได้แล้วเก่งกว่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัว ผู้หญิงบางคนสามารถทำได้ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หาเงินเป็น ซี อี โอ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เพศหญิงพิสูจน์ตัวเองจนสามารถทำให้โลกรู้แล้วฮะว่าเธอก็ทำได้เหมือนกัน นั่นแปลว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงขัดเกลาตัวเองในหลายๆจุด เพื่อสร้างให้กับคนอื่นได้เห็นว่าจริงๆแล้วเพศหญิงและเพศชายนั้นก็ไม่ได้ต่างกัน ในการที่จะ achieve หรือทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงอยู่ในโหมดนั้นเยอะจนเกินไป และลืมว่าพลังของตัวเองนั้น ในความเป็นผู้หญิงนั้น จริงๆมันมีอยู่ในตัว และพลังของผู้หญิงภาษาอังกฤษใช้คำว่า feminine energy เนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังมากครับ ผู้ชายเราจะมีพลังที่เรียกว่า masculine energy นะครับ จริงๆแล้วนะครับ พลังทั้งสองขั้วนี้อยู่ในมนุษย์ทั้งเพศหญิงและเพศชาย แต่ปริมาณจะไม่จะไม่เท่ากันนะครับในเพศชายพลังแห่ง masculine ก็แน่นอนครับ ย่อมเยอะกว่า ผู้หญิงก็จะเป็น feminine นะครับ แต่จริงๆแล้วเพศชายบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ฟังก็น่าจะเคยเจอกันบ้างว่ามีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะหรือผู้หญิงบางคนก็มีความเป็นผู้ชายผู้ชายพอพอเห็นภาพใช่ไหมครับ คราวนี้เมื่อคนสองคนมีทั้งสองพลังงาน แต่เราไม่สามารถที่จะรู้สึกเรียนรู้และควบคุมมันได้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะด้อยไปบางจุด หรือเด่นในบางจุด หรือบางจุดเราเข้าใจว่าเรามีปัญหา สิ่งที่ผมบอกว่ามีปัญหานั่นก็คือ ผมพบหลายเคสมากครับที่สุภาพสตรีบอกว่า เราเป็นคนแมนๆเราเป็นคนพูดตรงเราเป็นคนกระด้าง ก็อาจจะเกิดจากการที่เราขัดเกลาชีวิตเราเป็นแบบนั้น แต่สุภาพสตรีเหล่านี้ไม่ทราบว่า จริงๆแล้วคุณมีขุมพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในตัว พลังจุดนี้จะทำให้โลก คือทำให้ทุกคนในโลกนี้ หันมามองคุณ แล้วเห็นถึงแสงสว่างในตัวคุณ เห็นถึงพลังในตัวผู้หญิงคนนี้ ซึ่งจุดนี้ วันนี้เราจะคุยกันนะครับ เนื้อหาบางส่วนนะฮะในเนื้อหาวันนี้เนี่ยเรานำมาจากคอร์สที่ชื่อว่า เสน่ห์ Miss Boss นะครับซึ่งเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดของผม คอร์สนี้นะฮะจะเน้น และบอกกับผู้หญิงว่า อาวุธที่ลึกซึ้งที่สุด ที่มีพลังที่สุด ที่สามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ อาวุธเนี้ยเราเรียกว่าเสน่ห์ ซึ่งทำไมเราต้องมีเสน่ห์หรือจะทำอย่างไรให้เรามีเสน่ห์จะใช้วิธีคิดอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาบางส่วนมาสอนให้ทุกท่านฟรีๆเลยครับ เพื่อที่ทำให้ทุกท่านได้เข้าใจซิว่าการเป็นผู้หญิงที่โลกรักเนี่ย มันสนุกและมันมีพลังอย่างไร อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับใน แต่ละคนจะมีพลังทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยู่ร่วมๆกันนะครับ บางคนมีผู้ชายมากกว่าบางคนมีผู้หญิงมากกว่า แต่ปัจจุบันครับผู้หญิงบางคนเก่งครับ ทำงานเองเป็น ซิงเกิลมัมเป็นคนที่ดูแลครอบครัว เรื่องผู้หญิงหาเงินเก่งกว่าผู้ชายนี่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่เวลาที่ผู้หญิงประสบความสำเร็จหรือเป็นผู้นำเนี่ย บางท่านนะฮะลืมมองไปในส่วนของความ ความเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรือ feminine energy ไป ซึ่งจุดนั้นฮะเป็นจุดที่ ไม่ได้แปลว่า ทำไม่เป็น แต่ผมยังยืนยันนะฮะว่าผมใช้คำว่ามองข้าม เพราะถ้าทุกท่านสามารถมองจุดนี้ได้ ทุกท่านจะได้ทุกอย่าง ที่ทุกท่านต้องการ จุดนี้คือความอ่อนโยน feminine energy นะครับเวลา เวลาผู้หญิงคนหนึ่งใช้เนี่ย จะออกไปในรูปแบบของการดูแล การ เลี้ยงดูนะครับ การ แสดงถึงความอบอุ่นในความเป็นผู้หญิง การเป็นผู้รับ การเข้าอกเข้าใจ การอยู่เคียงข้าง สิ่งเหล่านี้ครับคือพลังที่ผู้หญิงสามารถมีได้ แต่บางทีเราอาจจะใช้กับเด็กเนาะผู้หญิงหลายๆคนซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็สามารถใช้กับลูกๆอยู่แล้ว แต่บางทีก็จะมีความเป็นผู้ชายสูงนะฮะเพราะบางบางทีที่เราเครียดหรือมีปัญหาอะไรต่างๆแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดกับคนทั้งโลกให้หันมารักเรา เมื่อ เมื่อเราเข้าใจจุดนี้ สิ่งที่เราจะต้องกลับไปสัมผัสมันอีกครั้ง คือความเป็นผู้หญิง เพราะความเป็นผู้หญิงจะสามารถโน้มน้าวหัวใจผู้ชายได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ที่ผมพูดตรงนี้ก็คือ ผู้ชายไม่สามารถโน้มน้าวโน้มน้าวผู้ชายได้อย่างแน่นอน คำว่าผู้ชายของผมไม่ได้หมายถึงเพศสภาพนะฮะ เพราะก็ยังมีเหมือนกับ เพศเดียวกันที่มีความรัก แต่เราก็จะพบเสมอว่า สองคนนี้จะมีพลังงานที่โดดเด่นที่ต่างกันไปถูกไหม คราวนี้ feminine เนี่ย คือพลังผู้หญิงสามารถโน้มน้าวพลังของผู้ชายได้อย่าง อย่างสมบูรณ์ครับ ลองคิดตามผมนะ เวลาที่คุณเป็นผู้หญิง ที่อ่อนโยนที่สวีทที่น่ารักที่อบอุ่น ผมเชื่อว่าผู้ฟังทุกท่านต้องเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน คราวนี้ลองนึกย้อนกลับไป ในวันนั้น ต้องหลับตาก็ได้นะ คุณเห็นถึงสิ่งที่อยู่รายล้อมคุณไหม สิ่งแวดล้อมบุคคล สถานการณ์อะไรบางอย่าง ในวันที่คุณน่ารัก อบอุ่นอ่อนหวานอ่อนโยน คุณชี้นกเป็นนก คุณชี้ไม้เป็นไม้ นี่เป็นพลังหรือเปล่าล่ะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป อันนี้ผมมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาเชื้อเชิญแล้วกันนะ ลอง ลองเอาสิ่งนี้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นดู แล้วลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมสอน ผมขอสอนแล้วกันครับ ผมขอมาแชร์แล้วกัน ไม่สอนแล้วกัน ขอมาแชร์ เพราะว่าผมจะไปสอนผู้หญิงได้ไงใช่ไหม ผมก็มาแชร์ว่า ถ้าคุณคิดวันนี้ นะ แล้วคุณลองฟังที่ผ่านมาเนี่ย ในเรื่องของ feminine energy เนี่ย แล้วคุณจะไปลองทำกับผม สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเพิ่ม ในวันนี้นะ อยากให้คุณนึกถึงทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ คุณจะต้องไปเจอผู้คน เจอลูก เจอสามี เจอคนรัก เจอเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตาม วันนี้เราจะใช้ feminine energy เข้าไปในชีวิตของเรา แล้วเวลาเราใช้เนี่ยครับ ใช้หนึ่งข้อ เอาแค่ข้อเดียวก่อน แล้วลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเดี๋ยวอย่า อย่าลืมนะฮะ มาอัปเดตให้ผมฟังทาง ไลน์ แอดด้วย วิธีใช้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในวันนี้ ปรับโหมดของความ soft ให้ soft ลงอีกประมาณสามเท่า ปรับโหมดความ soft ให้ soft ลงอีกประมาณสามเท่า ในทุกๆคน ทุกๆสิ่งที่คุณทำในวันนี้ แล้วลองมาดูนะฮะว่า เออ ฟัง Morning Podcast ของผมเสร็จใช่ไหม คุณอาจจะนั่งอยู่กับตัวเองแล้วก็ แล้วก็ถามตัวเองว่าเดี๋ยววันนี้เราจะ soft กับใครบ้างเนาะ สามเท่าโค้ชจิ๊บบอกสามเท่า เราจะใช้วิธีนี้ทั้งวันสิบกว่าชั่วโมงเนี้ย แล้วเมื่อคุณทำเสร็จ อย่าลืมนะครับมาอัปเดตให้ผมฟังใน ไลน์ แอดของผมนะครับ แอทไซน์ โค้ชจิ๊บ ไลน์นี้ฮะนอกจากคุณจะมาติชมรายการ ให้ไอเดียกับรายการเราก็ยังสามารถสอบถามปัญหาความรักได้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าใครยังไม่แอดก็มาแอดกันซะแล้วก็มาบอกผมด้วยว่า เพราะวันนี้ คุณ soft ลงสามเท่า คุณเริ่มเห็นสายตาของคนที่มองคุณไหมว่าเออ เขารู้สึก เหมือนกับค่อนข้างที่จะแบบเบาสบายกับคุณ รู้สึกเป็นมิตรกับคุณ และรู้สึกว่า เขากล้าเปิดใจกับคุณมากขึ้นในทุกๆมิติของใครก็ตามนะครับที่ได้มาเจอกับคุณในวันนี้ อย่าลืมนะครับ ซอฟลงสามเท่าแล้วคุณจะเห็นว่าการที่จะทำให้ คนทั้งโลกหรือโลกใบนี้ มาหลงรักคุณเนี่ยมันไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้น เปิดสวิตช์ feminine energy ของคุณซะ แล้วลองดูผลลัพธ์ ผมจะบอกให้นะมันจะง่ายมากสำหรับผู้หญิง เพราะผู้หญิงถูกสร้างมาด้วย energy นี้อยู่แล้ว หวังว่าสิ่งที่มาแชร์ทุกท่านฟังในวันนี้ จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็รอฟัง feedback ของทุกท่านนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งการเริ่มเป็นผู้หญิงที่โลกหลงรัก Good morning ครับ